หลังคาเหล็กเคลือบเซรามิก KINROOF ผมเลือกเอง ติดตั้งเองใช้เองเจ้าของบ้านครับ รู้สึกถึงมันไม่ก๊องแก๊งอะครับ มันไม่ใช่หลังคาเมทัลชีทที่ไม่มีอะไรเลย มันจะดูเบาๆดู แต่อันนี้มันดูมีน้ำหนัก แล้วก็มันมีเม็ดเซรามิกเคลือบนะ มันมี texture สวยงาม หลังคาตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งตอนที่ขณะที่ก่อนจะขึ้นติดตั้งเนี่ยหลังคาก็ได้ถูกตากแดดอยู่ปกติอยู่แล้ว ผมไปสัมผัสไปจับเนี่ยถ้าเป็นหลังคาทั่วไปหลังคาเมทัลชีททั่วไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะจับได้โดยมือเปล่า มีฝนตกครับ มีฝนตกแน่นอน ไม่มีเสียงเลยครับผมมันจะมีเสียงตุบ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 มันจะเสียงประมาณนี้ เสียงนุ่มมันจะไม่เป้ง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 มันจะไม่ใช่อย่างนั้น คือหลังคาตัวนี้ผมว่าอายุการใช้งานก็ยืนยาวนะ จากที่เขารับประกันถึง 30 ปีเนาะการใช้งานผมว่าคุ้มค่านะครับ ติดตั้งทีเดียว ผมว่า ผมก็คงไม่ขึ้นไปซ่อมไปแซมไม่เหมือนกระเบื้องที่ผมที่บ้านเก่าผมเป็นกระเบื้อง มีทั้งแตกมีทั้งร้าวมีทั้งคราบตะไคร่ต่างๆ เยอะแยะไปหมดครับติดตัวนี้ไปผมในความรู้สึกผมเนี่ยคิดว่าผมคงไม่ได้ขึ้นไปซ่อมมาละครับ 20-30 ปี เพราะว่าดูคุณภาพดูของเขาแล้วดีครับ หลังคาเหล็กเคลือบเซรามิก KINROOF ผมเลือกเอง ติดตั้งเองใช้เองเจ้าของบ้านครับ หลังคาเคลือบเซรามิก KINROOF เยี่ยมดีจริง ๆ ครับ